สบายดีจ้าพี่น้อง เฮาเฮ็ดน้ำตกหมูเด้อจ้า แล้วก็น้ำซุปหมู ผักกินกับหมากเดื่อหมากถั่วพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้อง น้ำตกหมู
สบายดีจ้าป้าลุง
หมูเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะ มาไว้มันเย็นๆ ไปละ ไปเอาไปให้เขา โต ข้าวเย็นเฮาละวะนี่ ข้าวเมื่อคืนนี่
โดย
อย่ามัน เดี๋ยวเอาใหม่ ตักเอา หิ้วบ่ถึงมา น้ำซุปแซ่บๆ นะ น้ำซุปแซ่บๆ ตักสดเลย หมูเหลือเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ป้า เมื่อคืนนี่ก็กระทึกลึกน้องคั่วหมูเด้อ เมื่อคืนเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเฮาคั่วหมูที่หยังผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้กินนำกันหลายๆ คน เฮาก็ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เพิ่นเฮงๆ รวยๆ เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ซื้อหมูเลี้ยง น้ำตกแซ่บอ่ะ คอหมูย่าง เรื่องแซ่บเนาะ เนาะ ก็ไปให้แม่เฒ่าเนาะ กินกับลาบ กับผักติ้วเด้อ ผักติ้วเราเด้อ ฮะ เดี๋ยวก่อนเอาลงไปดอก โอ้ จะแม่นฮ้อนเด้เหือด ตายแล้ว ມາທາງນີ້ ນີ້ ລົມພັດມັນໜີ ຮ້ອນ ຈະເປີດພັດລົມຖັງໃສ່. ເດືອພໍດີກິນເລີຍ. ໂອ້ຍ. ເອົາມາຕອນມັນທອງ ກະດູກມາໃຫ້ລອງ ເອົາກະດູກຕົວມາລອງ ກໍເອົາມືຫຍິບກັນຕາຍມັນເລີຍ ຊີ້ນມັນກະລາຍນີ້ ກິນ. ສຽວພັນນະ ຮ້ອນແຮງກໍຈົນບໍ່ມ່ວນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ให้เราเนื้อผักติ้วให้มันเอา ยุบบักเดือไปให้แล้วนะ
ลงจะไป
เลือกปลารสนี่หยดลง ไป อ่ะ ใส่ถุงเรา เอาอีก มันละบ่ เอาละ มากินกับ คือ มากินข้าวเด้อพ่อตื้อเด้อ
ไปใส่วันเฒ่า
ไปเฮือนแม่เฒ่า
ผักติ้วเอาไหม เอาหมดนะ ทองแบ่งยัง เดี๋ยวหาผัก มากินข้าว ลาบหมู
เอาผักติ้ว จะไปเอา
ส่งหยังจ้ะ
ส่งของกินให้แม่เฒ่า
ไปส่งของกินให้แม่เฒ่าเนาะ
หาอยู่ บ่ได้เข้าไปเนาะ ผ่านไปผู้สิเข้า
ฮ้อนเนาะ
เอ๊ะ เข้าไป
มาไปเจอกินข้าวนำ
ถ่ายคลิปอยู่บ่ เลย เลย
ถ่ายคลิป
ไปกัน
ไปทางไหนเนี่ย ตลาดบ่ นี่มันเด้อ ความประหลัดอันความพอแซ่บได้ไปขายไม่ตรงตลาด ขายไป กอง 5,000 5,000 ยากกันซื้อ
ตอนแรกมันหนัก มันสุก มันเน่ากินแล้วมันก็เป็นมา เป็นตลอด
อุ่นเนาะ หมากเดือก
กินอย่างให้แซ่บ
กินข้าวบ่ได้หลาย ฮ้อน แค่ว่าเจ็บ บ่ยังขมอยู่ บักบวบ ມີເສື້ອຖົງທານໃຫ້ເຈົ້າ ຝຣັ່ງເອົາມາໃຫ້ ເປັນເຄື່ອງຫຼາຍ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຊິນຸ່ງຖິ້ມນຸ່ງຖິ້ມນະ ເຄື່ອງນຸ່ງລົ້ນຕູ້ແລ້ວນະ ພັດຕົງນີ້ ອັນດຽວບໍ່ໄດ້ນຸ່ງ ໃສ່ກະສອບແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ນຸ່ງ ໄປໃຫ້ຄົນ ເລືອກໄວ້ແຕ່ໂຕນຸ່ງຫັ້ນ
ເຫຼືອ
ເຄື່ອງນຸ່ງຜູ້ນັ້ນເອົາມາໃຫ້ ຜູ້ນີ້ເອົາມາໃຫ້ ມັນຫຼາຍແລ້ວ ວານນີ້ກໍເອື້ອຍຂ້ອຍເອົາມາແຕ່ໝູ່ ງາມເນາະ ຕ້ອງງາມ
ຕົວນີ້ກໍນຸ່ງໄດ້
ນຸ່ງເນາະ ນຸ່ງໄດ້ກໍນຸ່ງໂລດ. ຜູ້ນັ້ນເອົາມາໃຫ້ ຜູ້ນີ້ເອົາມາໃຫ້ ເຄື່ອງນຸ່ງ ລົ້ນຕູ້ເລີຍ ນຸ່ງຖິ້ມນຸ່ງປະເລີຍ ນຸ່ງແລ້ວກໍແກງ ນຸ່ງແລ້ວກໍແກງ ໂອ້ຍ ມັນຫຼາຍແລ້ວກັນເນາະ. ເຂົາແລ້ວອາບນ້ຳອາບໃນ ເຂົາ ແຊບມັນເປື່ອຍເນາະ. ມັນກະທຶກກັນຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນກະທຶກຄຶກໂຄມເນາະ ມັນບໍ່ເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍເລີຍ.
ມົວຊົ່ວເບິດເລີຍ.
ບັດໃດບັດນັ້ນໄປນັ້ນ ເວົ້າເປັນບໍ່ມີລະບຽບ ສັ່ງມາກິນໃນຮ້ານໂລດນະ. ໝູຫັນສັ່ງໝູຫັນກິນໂລດ ເຮັດແລ້ວຄັນ
ນ້ຳຮ້ອນລວກຈົນມັນບໍ່ອອກແນວເຜົາເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດວ່າຄາເຈາະເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດນະ ບອກບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ແລ້ວມາລູບເລີຍ ແປັບດຽວ.
ເອີ ກິນໂລດ ມອງແຕ່ປາກມັນໂລດ ຊີ້ນມັນໄດ້ນະ.
กำมาโลด ของเขาบอกเลยนั่น กำมาโลด เออ มันจะไปหยิบตัวน้อย เอาอีกบ่เขา เอาโลด กินมันอิ่มเลยมันแล้ว กำแต่กี่รส อ่ะ ไปหยิบ มันต้องเอาอีกได้สองอัน มันก่อนเลย มันกิน ไผบ่ร้องเพลงบ่
บ่มี
ที่บ้านเนาะ
มันบ่ร้อง
ร้องเพลงเป็นเดียวเนาะ ได้ เขาหนีหมดเลยนะมันนะ
เวลาตั้งใจมันตื่นห้อง
เขาเป็นแนทหนีหมดเลย
มีคือกัน
เขาหนีหมดเลย เสียชาติขาดคุณเพราะหยัง เราคนบ่งามๆ งามๆ คบหมู่อีเล่เกนัง แล้วก็สูบยาบงยาบ้า แล้วก็กลายเป็นคนผีบ้าเสียจิตพี่น้องเอ้ย คนบ่งามๆ ก็เนาะ งามๆ แต่นาง คนบ่งามๆ หนังหน้าทางดังคม
น้อยใหญ่ครับ
หัวตีแล้วบัดนี้ บ่หน้าแหลมๆ เนี่ย คนงามๆ แบบนั้น เรากันขนมมาซื้อเครื่องเมาเด้
อ๋อ
คนงามๆ เนอะ เป็นผีบ้าเลยครับ หนีออกจากเฮือนแล้วกัน เมื่อยนี้แล้วก็มีผัวอยู่ ผัวก็คุมบ่อยู่ ผัวก็ชอบ มีคนบ้าเลย ผัวก็ตีแหละ บอกแล้วบ่ฟัง มันอยากดูดแต่ยาบ้า หลายบ้าเลย หลายบ่ไม่ อันบ้าบ่พอปัวเขาห้อง คันว่าสิเอาไปปัวกะ เบิ่งคือยังคนดีๆ บ้ายาบ้าหลอน ของขึ้นมาบริการย่างนำทาง คนงามๆ เขาเอาไปข่มขืนน่ะเนาะ มันกินแล้วนะ เสียดายมัน มันแซ่บแท้ๆ นี่เป็นหยังบ่กินดอกหมูนี่ เออ กินแน่ให้จ่อยๆ นะ กินนี่มันอ้วนมันพีแล้วเว้ย ม่วนบ่ซื่นเป็นหยัง ฮ้อนหลายก็จน
บ่อยากนอน
บ่อยากนอนบ่ทอง
โดย
นอนหลายก็เหือย้อยสะสะอยู่เนาะ อันนี้ไผแน่พัดลมทางก็อาย
ตัวถ้าเปิดเครื่องพุ่นไอฮอดเลย
มันแต่อายฮ้อนออก เมื่อยอุกใจอยู่มันฮ้อน จักสิอยู่ในแบบใดหลายเดือนแท้ยามฝนมาจักเทื่อ
มื้อเช้านี้มันอาบน้ำไปยังเหี่ย
อาบน้ำแล้วใหม่ๆแฮงเหงื่อหลายคันบ่ได้อยู่ห้องแอร์ตัดสินใจแล้วสิดาวเอาแอร์แหละพี่น้องนะ หาเงินดาวแอร์ก่อน เงินเดือนออกก่อน ค่ะเขาไปดาวแอร์ผัดเงินผัดบ่พอใช้เนาะ อันคันเฮ็ดห้องแอร์ห้องหนึ่งก็เฮาก็มานอนรวมกันอยู่พื้นนั้นเนาะ นางท้องก็มานอนอยู่พื้นนั่นก็นอนเรียนกันนางนัด ห้องเดียวกันรวมกันเนาะพี่น้องเนาะ มันจะบ่ฮ้อนเนาะทอง
โดย
เฮาก็นอนรวมๆกันเรียนเรียนห้องแอร์ห้องหนึ่ง มันฮ้อนแล้วก็จนบ่ม่วนบ่ซื่นบ่มีอารมณ์อยากเฮ็ดฮอดคลิปจักสิเฮ็ดหยังอ้องเฮือนก็ฮ้อนทวนทวนเขาเซาอ้นเราสบายเลยเรา หนาวเราขาวเพิ่นเวินแล้วของเราอยู่แต่ห้องแอร์เนาะ เอาพี่ช้างเหือออกย่อยสะสะเอาเปิดพัดลมทางก็อายทางจวนจวนใส่เนาะ
บ่ลงเงินอันเหือย่อย
เดี๋ยวนี้นั่นเรื่องฮ้อนนะมันแปลกไปเด้อพี่น้องเด้อมันบ่คือแต่กี้มันมีกนั้นกกไม้ใหญ่หลายแล้วมันบ่ฮ้อนแฮงแต่กี้บ่ได้ฮ้อนแต่ บ่ได้ฮ้อนถึงขนาดนี้ บัดเดี๋ยวนี้นี่ป๊าโตโตโตบ่จักเว้าเลย ฮ้อนจนแสบตา <coughs> เดือนหน้าบัดเงินเดือนออกแล้วก็สิเฮ็ดเพดานก่อนห้องนึง แล้วก็สิดาวเอาแอร์น่ะพี่น้องเอ้ย ผ่อนเอาก็อย่ามัน สิผ่อนเอา เฮ็ดห้องเดียวพอก็มานอนโฮมกัน นางทองนางนัดคอยพอวันมานอนโฮมกันเอา จะได้มันฮ้อนเนาะทอง
โดย
อิ่มบ่ทอง
อือ
ไปตักไอ้เว้ย อิ่มบ่ อิ่มแล้วก็เช้าคันบ่อิ่มไปตักเอาเด้อในหม้อเดี๋ยวเอาของกินเนี่ย ลงไปส่งให้พ่อแก้วน้ำเอาอันโตซุปก่อน เดี๋ยวอยู่ในนั่นเดี๋ยวในจานน่ะเลย มันซุปนะแต่กระดูกข้างบ่อยากบ่ มันเทศเนาะจะกินกระดูกข้าง เมื่อยฮ้อนก็บ่อยากกินหยังหลายเราในอยู่นี่มันเย็นเนาะ
หมูสุกแล้วนกจะ
มันลงอันมันหล่นมันไหลลงเลยเด้
นกจะเอา นก
เจ็บแล้วเจ้าเอ้ย ไปเอากูอยู่หม้อท้องแหง
อืม
อีลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับพ่อกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้องทุกคน
บ๊ายบาย